นี่เก็บแอปเปิ้ลสดๆจากต้นเลยเนี่ย แอปเปิ้ลเขียว แอปเปิ้ลจิ๋ว มันก็สูงหายเนาะ พุ้นน่ะ ปานหน่วยบักนาวพี่น้อง มันก็แอปเปิ้ลเขียวเนาะ พุ้นน่ะ โอ้ย หล่นก็หล่น ฝนตกซื่อๆดอก ก็มันสิหล่นน่ะมื้อนี้ มันก็ออกสีเหลืองๆจักหน่อยละเด้ แล้วมันก็สิสุกบ่ สิเอามือไปเก็บ สิบ่เก็บหลายดอก เพราะว่าบ่มักกินส้มพี่น้อง มันออกจากส้มจักหน่อยตั๊ว หมากแอปเปิ้ลเขียวเนาะ พุ้นน่ะ มีฮอดจักจั่นฮ้องสวดๆอยู่เด้ ตอนนี้ก็สิเป็นเวลา 6 โมงแลงแล้วล่ะ ฝนบักยอดมันฮ้อนนำก้นข่อย